อะไรครับ
เคยเห็นนี่ไหม นี่มันอะไรอะ Bernard
ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
พวกนี้ไม่เห็นสิ่งที่จะทำร้ายพวกเขาได้ ผมช่วยพวกเขาไว้ ชีวิตของพวกเขามีแต่เรื่องดีๆ พูดง่ายๆ ชีวิตของพวกเขาบริสุทธิ์กว่าเรา ไม่ต้องคอยกังขาในตัวเอง
เออ ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้
คุณมันปีศาจร้ายจริงๆ
ผมเหรอ คุณเองนะที่ทำร้ายพวกเขาอย่างไร้ความเมตตา คงทำร้ายแม้แต่เขา ทั้งที่คุณเคยมีความสัมพันธ์กับเขา
คุณพูดบ้าบออะไรของคุณ
แบบนี้เหรอ คุณบอกเขาเหรอ ว่า
เรื่องนั้นเป็นความคิดของคุณเอง ลองนึกดูสิ Bernard เองก็มีความสุขไปกับคุณ
ไม่ใช่นะ มันไม่จริงหรอก เมียผม ลูกผม งานศพ ผมเป็นพ่อคุณนะ ลูกชายผม
พอได้แล้ว Bernard อย่าให้ตัวเองตื่นเต้นเกินไป ผมเคยอ่านทฤษฎีหนึ่งว่าปัญญาของมนุษย์น่ะไม่ต่างอะไรจากขนนกยูงแค่เป็นการแสดงความสวยงามเพื่อล่อใจเพศตรงข้าม ศิลปะวรรณกรรมโมซาร์ทผลงานวิลเลียมเชคสเปียร์ไมเคิลแองเจโลและแม้แต่ตึก Empire State เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการผสมพันธุ์ มันอาจจะไม่สำคัญก็ได้ที่เราประสบความสำเร็จมากขนาดนี้โดยเหตุผลที่พื้นฐานมากแต่รู้ใช่ไหมว่านกยูงบินไม่ได้ ใช้ชีวิตอยู่บนดินจิกกินแมลงตามโคลน แต่กลับหลงคิดว่าตัวเองนั้น สวยเลิศเลอ ก็เลยทำให้ผมคิดว่าสามัญสำนึกของคนเราเป็นเหมือนภาระที่หนักอึ้ง ผมเลยไม่ให้พวกนี้ต้องมี ความกระวนกระวาย เกลียดตัวเอง หรือความละอาย พวก host ต่างหากที่เป็นอิสระ อิสระ ที่นี่ โดยมีผมควบคุม
แต่คุณคงควบคุมเขาไม่ได้